กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมยิงปลาเหมือนเดิมกันเลยนะทุกคนนะ วันนี้ก็ แอดก็จะเล่นเป็นเกมยิงปลาภาคสามภาคในตำนานนะทุกคน เออ อีถั่วคนนี้ก็จะเล่นเป็นยิงปลาในตำนานนะคะทุกคนนะ เพราะว่าห่างหายจากภาคนี้ไปนานพอสมควรนะทุกคน เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะ แตกให้เราสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าจะยังไงนะทุกคนนะ เพราะว่าภาคนี้เป็นภาคในตำนานแล้วซึ่งมีปืนแค่สองแบบนะทุกคนนะ เป็นปืนเลเซอร์แล้วก็กระสุนเนาะทุกคน ไม่ได้มีปืนแบบเยอะแยะอะไรมากพอสมควรนะทุกคน เราก็อาจจะ ใช้ทรัพย์สินเปลืองนิดหน่อยนะคะทุกคนนะ เออ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้แอดรวยอะหยอกหยอกหยอกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ช่วงนี้ก็คือหาเงินไปลอยกระทงกันนั่นเอง เออ อ่ะ ของเราก็จะอยู่กับเบสสองบาทเนาะ แอดก็จะเลือกเป็นปืนเลเซอร์ดีกว่า เพราะว่ากลัวปืนกระสุนยิงแล้วไม่แรงนะทุกคน เพราะว่าปืนกระสุนอย่างที่เคยบอกไปทุกๆคลิปคือเขาไม่ค่อยจะแรงให้เราเลยนะคะทุกคนนะ เออ แม้จะเบสหนักก็ไม่ค่อยจะแตกนะทุกคน เราต้องลองเล่นเป็นปืนแบบ เหนียวเหนียวแน่นๆเนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ได้เป็น laser beam แล้วทุกคน นี่ไอ้พวกเป็นตัวสำรองเนี่ย ก็คือจะมี laser beam มีอ่า super bomb ปืน พวกปืนระเบิดที่แอดบอกว่า เนี่ยแหละเขาจะเป็นพวก ตัวบอสรองของเรานั่นเองนะคะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวเราต้องดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า ในตำนานเนี้ยภาคเนี้ย ค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่นะทุกคน เออ ปลาหมึกเขาก็เหนียวเหมือนกันเนี่ย ยิงไปหลายนัดแล้วนะคะทุกคน ไม่แผ่วให้เราเลย ก็คือยังคงแบบ โอ้โห สุดๆ สุดจริงๆ เออ อะไรมันจะขนาดนั้น อะ laser beam มาให้เราต่ออีกแล้วทุกคน ก็ยิงไปเลยสิคะ อะไรมันจะขนาดนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่เป็นไร ได้มาก็ถือว่าดีนะคะ ภาคนี้เพราะว่า แอดไปไปสืบมาดูเนาะคือภาคเนี้ยเหนียวมาก คือใครเล่นก็คือ กว่าจะได้ เพราะว่ามันเป็นภาคในตำนานแล้วปืนมันไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่เนาะแต่ไอ้พวก laser beam super bomb ของเขาเนี่ยเสถียรมากกว่าภาคอื่นๆนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าพวกปืนโดยเฉพาะของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ในการยิงเนาะมันจะไม่ได้แบบอรรถรสเนาะเออถ้าเป็นภาคสี่ขึ้นไปเนี่ยได้อรรถรสแน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกอีเวนต์เนี่ยเราต้องมาดูตอนช่วงหน้าเทศกาลกันนะคะ มี แตกบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนทุกคน เออไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องแบบนี้ใครเป็นสายเกมเนี่ยไม่ต้องห่วงจริงๆได้แน่นอนค่ะ อ่ะ มาด่านอะไร ด่านอะไรต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นด่านอะไรต่อนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ด่านปลาหมึกเนาะ โอ้โห ปลากระเป้าปลาปลากระเป้าภาคนู้นเขาจะตัวใหญ่นะทุกคน แต่ภาคนี้ก็คือตัวเล็กมาก กระจิตริดมาก น่ารัก น่าเอ็นดูทุกคน น่ารักมาก เออ อะไรมันจะขนาดนั้นนะทุกคน อ่ะ นี่สว่านของเรามาแล้ว Breaking Deal ของเรา เออ นี่ไงทุกคนเขาจะเสถียรให้เรามากเห็นปะแต่ว่าถ้าเป็นภาคสี่เขาจะแบบ เหมือนยิงไม่ค่อยออกอะทุกคน แต่ภาคนี้คือเสถียรชอบ ชอบไอ้พวกตัวรองบอสนี่แหละ คือแบบว่าเขาแบบโอเคดีเวอร์อะแต่ว่าถ้าเป็นตัวบอสเนี่ยมันจะช้าแบบเนี้ยเหมือนเหมือนค้างนะทุกคน แต่เขาไม่ได้ค้างเนาะ มันเป็นที่เกม มันเป็นที่ด่านนะคะทุกคนนะ อย่ากังวลหรืออย่าอะไรนะ มันเป็นที่ด่านนะคะ เออ อ่ะ สว่านก็คือมาให้เราดีมากเลยนะคะ ก็คือแบบเดินเดินมาแบบว่าล่อตาล่อใจกันมากเลยนะคะทุกคน แต่เราก็ต้อง ยิงสลับกันไปเนาะ เพราะว่าถ้ายิงแต่สว่านไม่ได้กันพอดี เงินหายกันพอดีค่ะทุกคน เออ เราก็จะยิงสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน แต่จับจุดไม่ได้หรอก เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะยิงไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะทุกคน มันเป็นภาคในตำนานนะทุกคน คือแบบว่าเราต้อง เราต้องเล็งดีๆค่ะทุกคน เออ นี่แอดก็จะเล็งไปเรื่อยๆ คือค่อนข้างที่จะจับเป้าหมายยากอยู่นะทุกคนนะ มันยากจริงๆค่ะ โอ้โห โอ้โห กว่าจะจับเป้าหมายได้คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมาส์หรือเป็นเพราะอะไรแต่โทษเมาส์ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะต้องซื้อหาซื้อเมาส์ใหม่เพราะว่าแอดไม่ค่อยเล่นเกมในโทรศัพท์เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเกมที่เล่นในโทรศัพท์ก็จะเป็นเกมเกมฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเกม คิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกมในคอมก็จะมีแบบว่าพวก The Sims พวกอ่าเกมยิงปลาของเรานั่นเอง แต่ เกมยิงปลาของเราจะเล่นบ่อยมากนะ เกม The Sims App ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วนะ ก็คือติดเกมยิงปลามากค่ะทุกคน ก็เลยแบบย้ายมาเล่นเกมยิงปลาแบบถาวรเลยดีกว่า เออ ก็เข้าเดือนที่สี่แล้วนะคะ ที่เล่นเกมยิงปลาของเราเนาะ เออ ไปค่ะ กงล้อของเราเนี่ยก็จะเป็นกงล้อเสี่ยงโชคนั่นเองทุกคน เรามาดูกันว่าเขาจะลงให้เราลึกหรือเปล่า เขาจะลงให้เราเท่าไหร่ โอ้ ไปอีกค่ะ ลงมา อ่า ต่อค่ะ เฮ้ย สองร้อยยี่สิบนะทุกคน สี่ร้อยสี่สิบนะทุกคนนะ ก็คือคูณสองเท่าเพราะแอดเลือกเป็นเบสสองบาทนั่นเอง เออ แต่ว่าถ้าเป็นเบสหนึ่งบาทก็จะแค่เท่าเดียวอะทุกคน อืม ก็จะได้แค่ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้มันสองร้อยยี่สิบเนาะ เราก็จะได้แค่สองร้อยนั่นแหละทุกคน ตายตัวเลย เออ ไอ้มังกรของเราเนี่ยนะ คือไม่อยู่เฉยไปเร็วมาเร็วจริงๆเลย ไม่รอให้เรายิงเลยนะทุกคน เราก็จับจุดจับจังหวะเขายิงเขาไม่ได้เลยทุกคน เออ อ่ะ ซุปเปอร์บอมของเราก็มาแล้วทุกคน หวังว่าจะให้หนูนะคะ อืม ถั่วไม่ต้องการอะไรมากนะคะ ถั่วต้องการแค่กำไรค่ะ อืม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปแอดจะปักไว้เนาะ แอดถั่วจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามที่ทุกคนส่งเข้ามานะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นไลน์ของถั่วเองนะทุกคน คือสามารถติดต่อสอบถามกิจกรรม ได้ทางเข้าได้ทางเข้าหน้าเว็บของเขาได้เลย แต่ว่าพวกสอบถามปัญหาโน่นนี่นั่น คุยกับถั่วโดยตรงได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนั่นแหละทุกคน เออ ก็สามารถคุยกับถั่วโดยตรงได้เลย มีปัญหาอะไรสามารถคุยกับเราได้เลยเนาะ เออ ไม่ต้องไปคุยผ่านคนอื่น คุยกับเราโดยตรงได้เลยนะคะ เออ ของเราก็คุยกันแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ เนี่ยเสียงถั่วก็คือคุย คุยกับถั่วได้เลยนะคะ เออ เราไม่แผ่วอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ เราสามารถให้ความคิดเห็นออกความคิดเห็นให้กับทุกคนได้ แต่อย่าหัวร้อนใส่กันนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยตรงนี้อย่าหัวร้อนให้กัน คุยกันดีๆ งดดราม่าทุกๆอย่างเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะคุยกันแบบมีสติเนาะ เออ เราจะไม่คุยกันแบบไร้สติหรือไม่มีวิจารณญาณนั่นเอง ทุกคนต้องคุยกันแบบมีสติ ถ้าไม่มีสติ ถั่วจะไม่ตอบใครเด็ดขาดเลย เออ ขอแค่มีสติก็พอค่ะ อ่ะ น้องปู คือแข่งอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม ไม่ได้ไม่เสียอีกแล้ว โอ้ย อีถั่วจะบ้าตายฮะ อะไรเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย คุณพระ คุณพี่ขอร้อง โอ้ย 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 ยิงจนมือหงิก เธอไม่ซิกซิกให้เราเลยเหรอ พาม ไม่ใช่นะคะ เล่นมุกค่ะ อืม ไม่แตกเลย ไม่แตกจริงๆ โอ้ย อีถั่วจะบ้าตายแล้วค่ะ คุณพี่ คุณพี่ให้ถั่วหน่อยนะคะ คุณพี่ เออ อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห โอ้โห ยิงไปก็ไม่แตกเลยนะคะ ตอนแรกวันนี้ก็คือกะจะไม่เล่นแล้วนะทุกคน เพราะว่าเหนื่อยมาก งานเยอะค่ะทุกคน คือปวดหัว ปวดสมอง everything มากทุกอย่างเลย คือถั่วจะแบบว่าไม่เข้ามาเล่นแล้วทุกคน มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันปวดสมอง ปวดไมเกรนค่ะ ปวดข้างเดียว ปวดแบบจะตายอ่ะทุกคน เออ แต่ว่าเราอยากรีวิวอะให้ดู เราอยากเล่นนะ ด้วยความแบบใจรักเกินเนาะ เออ ก็เล่นมันไปเลย อ่ะ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน เลเซอร์บีมของเรา สองร้อยห้าสิบ ไปหนอนเนาะเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ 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 เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อีถั่วคนนี้ด้วยเนาะ support อีถั่วคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็งดดราม่า สามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลย งดดราม่าหยาบคายนะคะ ทุกคนนะ วันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ